ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะสวัสดีวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวแนวทางคลิปนี้เนาะ เอฟ ซี เราจะลงแนวทางดับหลักร้อยเด่นหลักร้อยแล้วก็ดับล่างตัวตรงๆให้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะ เอฟ ซี เดี๋ยว แจ้งพี่น้อง เอฟ ซี ทาง ช่องกันก่อนนะคะ แนวทางล็อกพารวยนะคะที่เราได้ มานำเสนอลงให้ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ก็ลงให้เมื่อวานนี้เนาะ เอฟ ซี ล็อกพารวยนะคะ ล็อกพารวยนี่มาเฉพาะบนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ เอฟ ซี เมื่อเช้านี้เราโทรถามพ่อใจดีเนาะว่า ล็อกพารวยนี่เลขมันมามันเข้ามากี่งวดแล้วนะคะพ่อบอกว่า เข้าทุกงวดนะคะ ก็พ่อ เปิดย้อนหลังให้ดูเนาะ เอฟ ซี ก็เมื่อเช้าวิดีโอคอลคุยกับพ่อเนาะพ่อเปิดย้อนหลังให้ดูนะคะปีหกแปดทั้งปีนะคะเข้าทุกงวดจริงค่ะ เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าบางงวดมันก็เข้าตัวตรงบางงวดก็เข้าตัวกลับนะคะ อ่าล็อกพารวยนี่ถ้าเราเล่นแล้วก็ให้กลับตัวไปด้วยนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมามันเข้าศูนย์หกมันเข้าล็อกศูนย์เข้าศูนย์หกตัวตรงนะคะ เอฟ ซี เนี่ย อันนี้พ่อใจดีแกบอกว่าล็อกพารวยนี่ถ้าเล่นก็ให้กลับตัวไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันออกได้ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะล็อกพารวยนะคะ เอฟ ซี ตัวที่เรากากบาทออกไปก็คือตัวที่มันติดดับเนาะ เอฟ ซี นะคะ ติดดับนะคะ ก็ตัวที่ไม่ได้กาก็ เลือกลงทุนได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ <coughs> แนวทางล็อกพารวยเนาะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ลองเอามาเปรียบเทียบกับไอ้ตัวนี้ดูนะคะนี่ ข้างบนนะ เอฟ ซี อ่า บนต้องมี เก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ อยู่ในสิบหน่วยบน นะคะ เอฟ ซี เนี่ย ข้างบนนะคะ เก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ ติดอยู่ในสิบหน่วยบนนะคะ สูตรของพ่อใจดีนะคะ เอฟ ซี เดินมาทั้งหมดห้าสิบสี่งวดนะคะ แล้วก็หน่วยบนนะ เอฟ ซี หน่วยบนนะคะมีเจ็ด แปด สอง หกนะคะ เดินมาทั้งหมด ยี่สิบ งวดแล้วนะคะ หน่วยบนเดินมาทั้งหมด ยี่สิบ งวดแล้วนะคะ หน่วยบนนะคะ เจ็ดแปดสองหก นะคะ แล้วก็ สิบ หน่วยบนนะคะ เดินยาวมา ห้าสิบสี่ งวดแล้วจะมี เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด นะคะ เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด เอฟ ซี ลองเอามาเปรียบเทียบกับในล็อกพารวยนี้ดูเนาะ อ่ะ หน่วยบน เจ็ดแปดสองหก ใช่ไหม เนี่ย เนี่ยเนาะ เอฟ ซี นะคะ เนี่ย หนึ่งเจ็ดเนาะ เจ็ดอยู่หลักหน่วยนะคะ อ่า สองเจ็ด สองติดดับหลักสิบนะ เอฟ ซี แต่ที่เราไม่ได้กา สองเจ็ด ออก เพราะว่าในนี้มันไม่มี เจ็ดสอง ไง เพราะว่าเลขล็อกพารวยนี่มันออกได้ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี เล่นเป็น เจ็ดสอง ไปนะคะ เพราะว่า เจ็ด กับ สอง อยู่ในหลักหน่วยบนนะคะ เจ็ด กับ สอง นี่นะคะ นี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง อ่า แล้วก็ สามเจ็ด นะคะ สามแปด สามห้า ไม่น่าจะได้แล้วเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าหน่วยบนมันไม่มี สาม ไม่มี ห้า นะ สี่ห้า ก็เช่นกันไม่มีนะคะ หนึ่ง อ่า หนึ่งแปด ได้นะ มี หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สามเจ็ด สามแปด มี อ่า หกห้า หกห้า ก็ไม่น่าจะได้เนาะ เอฟ ซี เพราะว่ามันไม่มี ห้า อยู่ในหลักหน่วยนะ เพราะว่า ห้า ติดดับหลักสิบบนด้วย เนี่ย ให้เล่น หกห้า ก็ไม่ได้อีก เพราะว่ามันไม่มี ห้า อยู่ในหลักหน่วยบนเนาะ เล่น ห้าหก ก็ไม่ได้ เพราะว่า ห้า ติดดับหลักสิบนะคะ อันนี้นี่ หกเจ็ด เจ็ดหก ได้นะคะ หกกับเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยบน เจ็ดห้า ห้าเจ็ด ก็ไม่ได้อีก ห้า ติดดับหลักสิบ เจ็ด อยู่หลักหน่วยได้อยู่ แต่ว่า ห้า มันติดดับหลักสิบ จะเป็น ห้าเจ็ด ก็ไม่ได้ เอฟ ซี จะเป็น เจ็ดห้า ห้า อยู่หลักหน่วยก็ไม่ได้อีกนะคะ มันไม่มีหลักหน่วย ห้า เนาะ อ่ะ เจ็ดเจ็ด ได้นะคะ เจ็ดแปด ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ก็ไม่ได้ อ่ะ ศูนย์เจ็ด ได้นะคะ แล้วก็มีอ่า เอฟ ซี ที่เขาคอมเมนต์มาเนาะ เอฟ ซี ว่าไอ้ ข้างบนน่ะให้ตัดหนึ่งกับเจ็ดออกเพิ่มไปได้เลยนะคะ หนึ่งกับเจ็ดติดดับสิบหน่วยข้างบนนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่าถ้าเราตัดหนึ่งกับเจ็ดออกไปเนาะล็อกหนึ่งนะคะ ล็อกสองตัวที่ติดเจ็ดเนาะล็อกล็อกสามตัวที่ติดเจ็ด ล็อกหก ติดเจ็ดนะคะล็อกเจ็ดหมดเลยนะคะ แล้วก็ล็อกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นมันเหลือตัวที่เราจะ นำไปลงทุนเสี่ยงโชคได้มันจะเหลืออยู่แค่ หนึ่งแปด สามแปด เหลือหนึ่งแปด สามแปด เหลือแค่นี้เองเนาะ เอฟ ซี เหลือแค่สองคู่เองนะหนึ่งแปดกับสามแปดเองนะคะ คู่อื่น ติดดับหมดเลย แต่งวดนี้เนาะเราชอบนะคะ เอฟ ซี งวดนี้เราชอบสองเจ็ด สามเจ็ดสามแปด หกเจ็ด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 แปด นะคะชอบส่วนตัวนะคะ อ่ะก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ เอฟ ซี เลขจะออกตัวไหนก็ ไม่มีใครทราบได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูแนวทาง ดับ หลักร้อยเด่นหลักร้อยนะคะ งวดที่ผ่านมานะ เอฟ ซี ดับหลักร้อยก็ดับเอาอยู่เด่นหลักร้อยก็เข้าที่เจ็ดนะคะ ข้างบนมันออกเจ็ดศูนย์หกเนาะ อ่าดับหลักร้อยนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ อ่างวดนี้นะคะได้ดับหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ ดับหนึ่งเจ็ดเก้า แล้วก็ เด่นหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ดับหลักร้อยอีกรอบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เรา ลงถูกหรือเปล่า อ่ะ ดับหลักร้อยลงถูกราคาดับที่หนึ่งเจ็ดเก้านะคะ ส่วนเด่นหลักร้อยเนาะ เอฟ ซี เด่นที่ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด เจ็ดมันดับแต่ว่ามันชนเด่นนะคะ เอฟ ซี เราเลยดึงมานะคะ ดับชนเด่นเลยดึงมานะคะ ไม่รู้ว่าจะดับเอาอยู่หรือเปล่านะคะ เอฟ ซี เด่นหลักร้อยนะคะ ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด นะคะ ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด ตัวที่มันเด่นที่สุดนะคะ เอฟ ซี หลักร้อยนะคะ ตัวที่เด่นก็คือห้านะคะ ห้า เด่นกว่าเพื่อนเลยนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นไปเด้อ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวมาดูแนวทางดับล่างตัวตรงๆต่อนะคะ งวดที่ผ่านมาดับหลุดไปหนึ่งคู่นะคะ คือหนึ่งหกนะคะ เราให้ดับล่างตัวตรงๆคือหนึ่งหกเลขข้างล่างมันออกหนึ่งหกเต็มๆเลย เอฟ ซี ดับหลุดดับเอาไม่อยู่นะคะ ดับล่างตัวตรงๆนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ มี หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสอง แปดสาม เก้าสี่ สองเก้า สามสอง สี่ห้า ห้าแปด หกหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม สี่สอง สองสี่ หนึ่งหนึ่ง แปดเก้า สี่เจ็ด และสี่หก นะคะ นี่ดับล่างตัวตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่ดับนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเป็นเด่นไปนะคะ เอฟ ซี แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุนับซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ